สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ วี อาร์ Soldier รายการที่จะนำเสนอภารกิจสำคัญเพื่อชาติ ศาสน์กษัตริย์และประชาชนของทุกเหล่าทัพกับดิฉันโชติรสสมบุญค่ะ กองทัพบกเองนะคะก็ระดมเรื่องของทรัพยากรร่วมแก้ปัญหาฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ค่ะเพื่อจะสร้างสภาพแวดล้อมทางอากาศที่ดีให้แก่ประชาชน จากสถานการณ์ฝุ่นละอองขนาดเล็ก พี เอ็ม สองจุดห้า ในขณะนี้ที่มีปริมาณเพิ่มสูงขึ้นและเริ่มส่งผลกระทบต่อสุขภาพของประชาชนโดยเฉพาะในพื้นที่กรุงเทพมหานครปริมณฑลและ สิบเจ็ด จังหวัดภาคเหนือเนื่องจากไฟป่าการเผาในพื้นที่เกษตรหมอกควันข้ามแดนการจราจรการขนส่งและก็โรงงานอุตสาหกรรมรวมถึงสภาพอากาศที่เข้าสู่ฤดูหนาวทำให้อากาศปิดลมสงบฝุ่นละอองไม่ฟุ้งกระจายและสะสมในพื้นที่จนเกินระดับมาตรฐานพลเอกเจริญชัยหินเทาผู้บัญชาการทหารบกในฐานะคณะกรรมการจัดการปัญหามลพิษทางอากาศเพื่อความยั่งยืนของรัฐบาลได้มีความห่วงใยในสถานการณ์ดังกล่าวพร้อมกับขานรับนโยบายในการแก้ไขปัญหาของรัฐบาลซึ่งกองทัพบกได้ดำเนินการร่วมกับส่วนราชการในพื้นที่มาอย่างต่อเนื่อง สำหรับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รัฐบาลได้มอบหมายให้กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเป็นหน่วยงานขับเคลื่อนหลักโดยมีกองทัพบกร่วมกับร่วมกันบูรณาการการแก้ไขปัญหาผ่านกลไกทุกระดับตั้งแต่ระดับอำนวยการจนถึงระดับปฏิบัติงานดังนี้ คณะอนุกรรมการอำนวยการเพื่อการจัดการปัญหามลพิษทางอากาศทำหน้าที่อำนวยการและประสานกับส่วนราชการต่างๆในการแก้ไขปัญหาศูนย์ปฏิบัติการระดับจังหวัดเพื่อแก้ไขปัญหามลพิษทางอากาศในพื้นที่ สิบเจ็ด จังหวัดภาคเหนือและในพื้นที่ ห้า จังหวัดปริมณฑลมีหน้าที่อำนวยการและบูรณาการแก้ไขปัญหาการบริหารจัดการเชื้อเพลิงและการดับไฟตลอดจนติดตามรวบรวมข้อมูลเฝ้าระวังและแจ้งเตือนสถานการณ์ในพื้นที่รับผิดชอบ ขณะที่ศูนย์ปฏิบัติการดับไฟป่าในพื้นที่ สิบเจ็ด จังหวัดภาคเหนือมีแม่ทัพภาคที่สามเป็นผู้อำนวยการศูนย์มีหน้าที่ในการบูรณาการในการควบคุมและดับไฟที่เกิดขึ้นในระดับที่มีความรุนแรงโดยประสานความร่วมมือทั้งกำลังทหารเจ้าหน้าที่อาสาสมัครและเครื่องมือของทุกภาคส่วนรวมถึงวางแผนการใช้อากาศยานในการแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นอีกด้วย ทั้งนี้ผู้บัญชาการทหารบกได้สั่งการให้หน่วยทหารกองทัพบกนำศักยภาพและหน่วยทั้งกำลังพลสิ่งอุปกรณ์และยานพาหนะสนับสนุนทุกภาคส่วนในการแก้ไขปัญหาอย่างเต็มขีดความสามารถซึ่งตลอดระยะเวลาที่ผ่านมากองทัพบกได้มีการดำเนินการช่วยเหลือประชาชนลดผลกระทบที่เกิดขึ้นจากไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละอองในพื้นที่ต่างๆอย่างต่อเนื่อง
ผืนป่าสารวินเป็นผืนป่าทางภาคเหนือติดชายแดนไทยเมียนมา เป็นผืนป่าที่ยังคงอุดมสมบูรณ์เต็มไปด้วยทรัพยากรป่าไม้ และสัตว์ป่าหายากหลายชนิด กองกำลังนเรศวรตระหนักถึงคุณค่าทรัพยากรธรรมชาติอันมีค่ายิ่งนี้ จึงได้จัดตั้งศูนย์อำนวยการป้องกันไฟป่า กองกำลังนเรศวรเพื่อรองรับภารกิจในการอำนวยการในการป้องกันและแก้ไขปัญหาไฟป่าและหมอกควันในพื้นที่ สิบสอง อำเภอชายแดน จังหวัดแม่ฮ่องสอน และจังหวัดตาก โดยมีการตรวจสภาพความพร้อมของชุดปฏิบัติการ ยุทโธปกรณ์ และยานพาหนะกว่า ยี่สิบสี่ ชุดปฏิบัติการ ในการสนับสนุนการป้องกันเหตุไฟป่า ในพื้นที่แนวชายแดน ให้กับศูนย์บัญชาการเหตุการณ์ภัยจากไฟป่า หมอกควัน และฝุ่นละอองขนาดเล็ก พี เอ็ม สองจุดห้า จังหวัดตาก และจังหวัดแม่ฮ่องสอน ตลอดจนการสนับสนุนศูนย์อำนวยการ เหตุการณ์จากไฟป่า หมอกควัน และฝุ่นละอองขนาดเล็ก พี เอ็ม สองจุดห้า ในทุกอำเภอ ในพื้นที่รับผิดชอบ เพราะทรัพยากรป่าไม้เป็นทรัพยากรที่สำคัญของชาติ ทุกฝ่ายจึงต้องร่วมมือกัน เพื่ออนุรักษ์รักษาให้เป็นมรดกให้ชนรุ่นหลังต่อไป
กองทัพภาคที่สี่นะคะจัดพิธีสดุดีวีรไทยครบรอบปีที่ แปดสิบสอง รำลึกถึงวีรชนค่ะที่เสียชีวิตนะคะในการปกป้องประเทศชาติในสงครามมหาเอเชียบุรพาค่ะ วันนี้ที่บริเวณอนุสาวรีย์วีรไทย สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ ค่ายวชิราวุธกองทัพภาคที่สี่ อำเภอเมือง นครศรีธรรมราช พลโทสันติสกุลตนาคแม่ทัพภาคที่สี่ ผู้แทนผู้บัญชาการฐานบกเป็นประธานในพิธีสดุดีวีรไทย สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ ครบรอบปีที่ แปดสิบสอง โดยมีข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ของกองทัพภาคที่สี่ รองผู้ราชการจังหวัดนครศรีธรรมราช หัวหน้าส่วนราชการทั้งภาครัฐภาคเอกชน วีรชนในสมัยสงครามโลกครั้งที่สองเหล่าทหารผ่านศึกผู้บังคับหน่วยภายในค่ายวชิราวุธกำลังพลของกองทัพภาคที่สี่และประชาชนร่วมในพิธีกว่า หนึ่งพันห้าร้อย คน โดยช่วงเช้าค่ะได้มีการประกอบพิธีบวงสรวงดวงวิญญาณวีรไทยพิธีทำบุญตักบาตรพระสงฆ์พิธีวางพวงมาลาสักการะจากส่วนราชการต่างๆและประกอบพิธีสดุดีวีรไทยโดยพลโทสันติสกุลตนาคแม่ทัพภาคที่สี่กล่าวสดุดีวีรกรรมของวีรชนผู้กล้าและนำผู้ร่วมพิธีร่วมยืนไว้อาลัยและเป็นผู้แทนวางพวงมาลาของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมผู้บัญชาการฐานสูงสุดผู้บัญชาการฐานบกตามลำดับ จากนั้นประกอบพิธีบำเพ็ญกุศลอัฐิณศาลาวีรไทยและพิธีทางศาสนาอิสลามณสโมสรวีรไทยเพื่อรำลึกถึงวีรกรรมของทหารและยุวชนทหารในภาคใต้ที่ได้ประกอบคุณงามความดีอันยิ่งใหญ่ยอมที่จะเสียสละเลือดเนื้อและชีวิตเพื่อปกป้องเอกราชและอธิปไตยของชาติไว้เมื่อครั้งสงครามมหาเอเชียบุรพาซึ่งได้สละชีวิตต่อต้านกองกำลังผู้รุกรานที่ส่งกำลังยกพลขึ้นบกทางใต้ในพื้นที่จังหวัดชุมพรสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชสงขลาและปัตตานีอย่างกล้าหาญ จากเหตุการณ์การสู้รบในครั้งนั้นชาวไทยทุกหมู่เหล่าจึงพร้อมใจกันสร้างอนุสาวรีย์วีรไทย สองพัน สี่ร้อยแปดสิบสี่ หรือที่ชาวบ้านเรียกว่าพ่อจ่าดำหรืออนุสาวรีย์วีรไทยขึ้นเพื่อเป็นการรำลึกถึงวีรกรรมของเหล่าบรรดาทหารหาญที่พลีชีพต่อสู้ข้าศึกเพื่อปกป้องมาตุภูมิยืนตระหง่านบนจุดที่ได้สู้รบปกป้องปฐพีไทยสืบมาจนถึงปัจจุบัน แม่ทัพภาคที่สามนะคะได้เป็นประธานในพิธีเจริญพระพุทธมนต์และเจริญจิตตภาวนาถวายพระพรพระองค์ภาค่ะ เริ่มกันที่กองทัพภาคที่สามที่อาคารอเนกประสงค์พระตำหนักเขาค้ออำเภอเขาค้อจังหวัดพิษณุโลกพลโทประสานแสงสิริรักษ์แม่ทัพภาคที่สามพร้อมด้วยคุณคัทริยาแสงสิริรักษ์ประธานสมาคมแม่บ้านทหารบกสาขากองทัพภาคที่สามเป็นประธานในพิธีเจริญพระพุทธมนต์และเจริญจิตตภาวนาเพื่อถวายพระพรชัยมงคลแด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชิรราชธิดาเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติ เจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก พร้อมด้วยคณะผู้บังคับบัญชาสมาคมแม่บ้านทหารบกสาขากองทัพภาคที่สามและผู้บังคับหน่วยขึ้นตรงกองทัพภาคที่สามเพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติและน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ทั้งนี้กองทัพภาคที่สามขอเชิญชวนกำลังพลและครอบครัวรวมทั้งพี่น้องประชาชนร่วมลงนามถวายพระพรผ่านระบบออนไลน์ที่เว็บไซต์หน่วยงานราชการในพระองค์ ดับเบิลยู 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 ดอท รอยัลออฟฟิศ ดอท ที เอช ระหว่างวันที่ หกถึงแปด ธันวาคมนี้ ส่วนที่ห้องยงใจยุทธกองบัญชาการกรมการทหารช่างพลโทมนิตสิริรัตนากูลเจ้ากรมการทหารช่างเป็นประธานนำกำลังพลหน่วยขึ้นตรงกรมการทหารช่างร่วมพิธีเจริญพระพุทธมนต์และเจริญจิตตภาวนาเพื่อถวายพระพรชัยมงคลถวายเป็นพระราชกุศลเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชิรราชธิดา เจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก และน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณขอให้พระองค์ทรงหายจากพระอาการประชวรและมีพระพลานามัยแข็งแรงโดยเร็ววัน พลตรีเวชยานแว่นไทยสงฆ์ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ สิบห้า เป็นประธานในพิธีเจริญพระพุทธมนต์และเจริญจิตตภาวนาถวายพระพรชัยมงคลแด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชิรราชธิดาให้ทรงหายจากพระอาการประชวรและมีพระพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรงโดยเร็ววันและถวายพระพรเนื่องในวันคล้ายวันประสูติ เจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ อาคารโรงเลี้ยงใหม่มณฑลทหารบกที่ สิบห้า โดยมีข้าราชการทหารพนักงานราชการลูกจ้างและทหารกองประจำการเข้าร่วมในพิธีอย่างพร้อมเพรียงกัน กองทัพภาคที่สองนะคะโดยศูนย์การฝึกนักศึกษาวิชาทหารมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบเอ็ด ได้ประกอบพิธีกระทำสัตย์ปฏิญาณตนและสวนสนามเนื่องในวันยุวชนทหารเพื่อเป็นการรำลึกค่ะถึงวีรกรรมอันกล้าหาญของยุวชนทหารในการต่อสู้กับข้าศึกรักษาไว้ซึ่งผืนแผ่นดินไทย ที่ลานหน้าสโมสรร่วมเริงชัยค่ายสุรนารีจังหวัดนครราชสีมาพลตรีวีรยุทธ์รักศิลป์รองแม่ทัพภาคที่สองเป็นผู้แทนแม่ทัพภาคที่สองเป็นประธานในพิธีกระทำสัตย์ปฏิญาณตนและสวนสนามนักศึกษาวิชาทหารประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนื่องในวันยุวชนทหารซึ่งกำหนดให้วันที่ แปด ธันวาคมของทุกปีเป็นวันนักศึกษาวิชาทหารเพื่อเป็นการรำลึกถึงวีรกรรมอันกล้าหาญของยุวชนทหารที่ร่วมกับทหารตำรวจและราษฎรอาสาต่อต้านข้าศึกที่ยกพลขึ้นบกที่จังหวัดชุมพร และในหลายพื้นที่ทางภาคใต้ของไทยเมื่อวันที่ แปด ธันวาคม สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ โดยจัดให้มีพิธีสวนสนามนักศึกษาวิชาทหารและผู้กำกับนักศึกษาวิชาทหารในสังกัดมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบเอ็ด ในพื้นที่จังหวัดนครราชสีมาและจังหวัดชัยภูมิเข้าร่วมพิธีสวนสนาม แปด กองพันเดินสวนสนามและ แปด กองร้อยวิ่งสวนสนามและจัดให้มีพิธีการแสดงสาธิตการปฏิบัติทางยุทธวิธีของนักศึกษาวิชาทหารที่ได้ผ่านการฝึกจนมีความชำนาญแสดงออกถึงการมีความพร้อมที่จะเป็นกำลังสำรองของชาติต่อไป พลตรีธีระพดุงสุนทรผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ สามสิบสาม เป็นประธานในพิธีกระทำสัตย์ปฏิญาณตนและสวนสนามของนักศึกษาวิชาทหารประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ศูนย์การฝึกนักศึกษาวิชาทหารมณฑลทหารบกที่ สามสิบสาม อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ เนื่องในวันนักศึกษาวิชาทหารเพื่อเป็นการรำลึกถึงวีรกรรมอันกล้าหาญของเยาวชนยุวชนทหารที่ร่วมกับทหารตำรวจและราษฎรอาสาต่อต้านทหารญี่ปุ่นยกพลขึ้นบกที่จังหวัดชุมพรและในหลายพื้นที่ทางภาคใต้ของไทยเมื่อวันที่ แปด ธันวาคม สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ ต่อมารัฐบาลได้ประกาศให้วันที่ แปด ธันวาคมของทุกปีเป็นวันนักศึกษาวิชาทหารซึ่งการร่วมกันกระทำสัตย์ปฏิญาณตนและสวนสนามต่อหน้าผู้บังคับบัญชาระดับสูงและประชาชนนั้นเป็นการแสดงออกถึงความมีระเบียบวินัยความอดทนความเข้มแข็งและความพร้อมเพรียงกันถือเป็นพิธีอันมีเกียรติของนักศึกษาวิชาทหารเปรียบได้เช่นเดียวกับการกระทำสัตย์ต่อธงชัยเฉลิมพลของทหารกองประจำการนั่นเอง ส่วนที่หน่วยฝึกนักศึกษาวิชาทหารมณฑลทหารบกที่ สามสิบห้า อำเภอเมืองจังหวัดอุตรดิตถ์พลตรีสุชาติพุ่มสุวรรณผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ สามสิบห้า เป็นประธานในพิธีกระทำสัตย์ปฏิญาณตนและสวนสนามของนักศึกษาวิชาทหารประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนื่องในวันนักศึกษาวิชาทหารโดยมีพันโทวีรพัฒน์อุทัยธรรมผู้บังคับหน่วยฝึกนักศึกษาวิชาทหารมณฑลทหารบกที่ สามสิบห้า พร้อมด้วยนักศึกษาวิชาทหารทั้งชายและหญิงจำนวน สาม กองพันจำนวนรวมทั้งสิ้น แปดร้อยห้าสิบ คนเข้าร่วมในพิธีเพื่อแสดงออกถึงความมีระเบียบวินัยมีความรักความสามัคคีมีจิตอาสาเข้าช่วยเหลือประชาชนตามขีดความสามารถตลอดจนยึดมั่นในอุดมการณ์เทิดทูนและรักษาไว้ซึ่งสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์อีกทั้งเป็นการสร้างความภาคภูมิใจแก่นักศึกษาวิชาทหารในการเป็นกำลังสำคัญพัฒนาประเทศให้รุ่งเรืองสืบไป เดี๋ยวช่วงนี้พักกันก่อนครู่เดียวค่ะ
ทรงเป็นผู้เสียสละเพื่อประชาชน และทรงเป็นแบบอย่างที่ดีในทุกๆด้าน เช่น ด้านเศรษฐกิจพอเพียง โครงการฝนเทียม และโครงการในพระราชดำริอีกมากมาย
ผมรู้สึกสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นอย่างยิ่งครับ เพราะว่าในหลวงท่าน สอนให้เรารู้จักทำมาหากิน รู้จักพึ่งพาตัวเอง ยึดถือหลักเศรษฐกิจพอเพียง เดินทางสายกลาง
ผู้บัญชาการกองกำลังสุรศักดิ์มนตรีค่ะลงพื้นที่ไปตรวจเยี่ยมกองกำลังป้องกันชายแดนนะคะโดยเน้นย้ำค่ะให้คุมเข้มเรื่องของการกระทำผิดกฎหมายในทุกรูปแบบเฝ้าตรวจพื้นที่ชายแดนในพื้นที่จังหวัดเลยค่ะ พลตรีนรทิพย์โพยนอกผู้บัญชาการกองกำลังสุรศักดิ์มนตรีเดินทางลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมให้กำลังใจกองร้อยทหารพรานที่สองหนึ่งศูนย์หนึ่งหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ยี่สิบเอ็ดที่จุดตรวจการตำบลเหล่ากอหกอำเภอนาแห้วจังหวัดเลยโดยได้รับฟังการบรรยายสรุปผลการปฏิบัติงานในพื้นที่รอยต่อระหว่างกองกำลังสุรศักดิ์มนตรีกับกองกำลังผาเมืองประกอบภูมิประเทศจากกองร้อยทหารพรานที่สองหนึ่งศูนย์หนึ่งหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ยี่สิบเอ็ดโดยเน้นย้ำนะคะให้มีการเพิ่มกำลังลาดตระเวนตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงให้กำลังพลบูรณาการกับทุกภาคส่วนในการปฏิบัติภารกิจป้องกันชายแดนและการช่วยเหลือประชาชนในทุกมิติในพื้นที่รับผิดชอบโอกาสนี้ผู้บัญชาการกองกำลังสุรศักดิ์มนตรีค่ะได้มอบสิ่งของบำรุงขวัญให้กับกำลังป้องกันชายแดนและยังได้กล่าวขอบคุณกำลังพลที่ปฏิบัติภารกิจสำคัญในการดูแลแนวชายแดนไทยลาวซึ่งมีความทุ่มเทเสียสละทั้งฐานตำรวจปกป้องประเทศชาติจากภัยคุกคามยาเสพติดการสู้รบหรือว่าสิ่งผิดกฎหมายซึ่งแสดงถึงการปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มกำลังความสามารถ จากนั้นผู้บัญชาการกองกำลังสุรศักดิ์มนตรีค่ะได้เดินทางไปที่กองร้อยทหารพรานที่สองหนึ่งศูนย์หกหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ยี่สิบเอ็ดอำเภอนาแห้วจังหวัดเลยและกองร้อยทหารพรานที่สองหนึ่งศูนย์สองอำเภอท่าลี่จังหวัดเลยไปติดตามการเฝ้าระวังป้องกันการกระทำผิดกฎหมายในพื้นที่ชายแดนตลอดแนวแม่น้ำเหืองระหว่างประเทศไทยและสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวค่ะพร้อมทั้งได้พบปะกำลังพลนะคะและมอบสิ่งของบำรุงขวัญให้กับเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติภารกิจในพื้นที่ชายแดนโอกาสนี้ผู้บัญชาการกองกำลังสุรศักดิ์มนตรีได้เน้นย้ำการลาดตระเวนตามแนวชายแดนเขตพื้นที่รับผิดชอบเพื่อสกัดกั้นป้องกันการลักลอบนำเข้ายาเสพติดและสิ่งของผิดกฎหมายตลอดจนแรงงานต่างด้าวที่ลักลอบเข้าเมืองผิดกฎหมายตามมาตรการคุมเข้มการป้องกันเฝ้าระวังตามจุดเสี่ยงจุดล่อแหลมช่องทางธรรมชาติตามแนวชายแดนจากฝั่งประเทศเพื่อนบ้านเข้ามายังฝั่งไทยการปฏิบัติการด้านการข่าวยกระดับการป้องกันพื้นที่ชายแดนป้องกันสิ่งผิดกฎหมายตามแนวชายแดนไทยลาวในพื้นที่จังหวัดเลยค่ะ ผู้บัญชาการกองพลฐานราบที่สามนะคะได้ไปตรวจเยี่ยมหน่วยฝึกทหารใหม่กองพันฐานราบที่หนึ่งกรมฐานราบที่แปดค่ะพร้อมทั้งได้ให้คำแนะนำนะคะแนวทางการศึกษาต่อทางการทหารให้กับทหารใหม่ทุกนายด้วยค่ะ พลตรีนรทิพย์โพยนอกผู้บัญชาการกองพลฐานราบที่สามและคณะได้ลงพื้นที่ไปที่จังหวัดเลยนะคะเพื่อให้การตรวจเยี่ยมทหารใหม่ผลัดที่สองประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ของหน่วยฝึกทหารใหม่กองพันฐานราบที่หนึ่งกรมฐานราบที่แปดเพื่อที่จะพบปะทหารใหม่พร้อมให้โอวาทค่ะแนะนำแนวทางการศึกษาต่อทางการทหารนะคะไม่ว่าจะเป็นการเรียนต่อกศน.ให้จบการศึกษามัธยมศึกษาตอนปลายเพื่อที่จะสามารถเข้าศึกษาโรงเรียนในสิบฐานบกพร้อมทั้งสอบถามปัญหาข้อขัดข้องและมอบสิ่งของบำรุงขวัญเพื่อเป็นกำลังใจในการฝึกต่อไปค่ะ นอกจากนี้หน่วยฝึกทหารใหม่ผลัดที่สองประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ของกองพันฐานราบที่หนึ่งกรมฐานราบที่แปดยังได้ทำการฝึกเดินทางไกลและฝึกการดำรงชีพในป่าเพื่อเสริมสร้างความพร้อมรบและเพิ่มทักษะการเอาตัวรอดให้กับน้องทหารใหม่ก่อนที่จะเสร็จสิ้นการฝึกหลักสูตรใหม่แล้วก็หลักสูตรต่อไปค่ะก็คือการฝึกทหารใหม่เฉพาะหน้าที่ตามนโยบายของกองทัพบกที่มุ่งเน้นให้น้องทหารใหม่ฝึกความอดทนการเอาตัวรอดสถานที่ณอ่างเก็บน้ำห้วยน้อยค่ายศรีสองรักอำเภอเมืองจังหวัดเลยค่ะ กองพลฐานราบที่ห้านะคะกองกำลังเทพสตรีได้บูรณาการร่วมกับหน่วยงานภาคีเครือข่าย หารือถึงแนวทางการป้องกันการแก้ไขปัญหาการบุกรุกพื้นที่ป่าพร้อมลาดตระเวนทางอากาศตรวจสภาพพื้นที่ป่านะคะที่มีการถูกบุกรุกทำลายในพื้นที่อำเภอท่าแซะจังหวัดชุมพรค่ะ พลตรีอภินันท์แจ่มแจ้งผู้บัญชาการกองพลฐานราบที่ห้าผู้บัญชาการกองกำลังเทพสตรีพร้อมด้วยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องลงพื้นที่ตรวจสอบและร่วมหารือแนวทางการบูรณาการป้องกันและแก้ไขปัญหาการบุกรุกพื้นที่ป่าพร้อมกับลาดตระเวนทางอากาศนะคะเพื่อที่จะตรวจสภาพพื้นที่ป่าที่มีการบุกรุกในพื้นที่อำเภอท่าแซะจังหวัดชุมพรค่ะจากกรณีที่เข้าตรวจสอบพื้นที่ที่มีการร้องเรียนนะคะในเรื่องของการบุกรุกพื้นที่ป่าต้นน้ำในเขตกรมอุทยานแห่งชาติเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนที่ผ่านมาที่บ้านบางฝนตกหมู่ที่ สิบแปด ตำบลรับร่ออำเภอท่าแซะ จากการแก้ปัญหาการบุกรุกตัดไม้ทำลายป่าถือว่าเป็นเรื่องที่มีความสำคัญนะคะแล้วก็สมควรที่จะพิจารณาให้เป็นวาระแห่งชาติที่ทุกฝ่ายทั้งภาครัฐภาคเอกชนจะต้องร่วมบูรณาการดำเนินการแก้ไขปัญหาเพราะว่าผลกระทบจากการบุกรุกทำลายป่านั้นทำให้เกิดความเสียหายทั้งต่อประชาชนชุมชนสังคมและสภาพแวดล้อมของประเทศอีกด้วยค่ะ กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้านะคะบูรณาการกับภาคเอกชนไปตรวจวัดนะคะเรื่องของสายตาประกอบแว่นฟรีค่ะต่อเนื่องปีที่สี่แล้วแก่พี่น้องประชาชนภาคใต้เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลค่ะ พลตรีกรกฎผู้โชติรองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้าเป็นประธานเปิดโครงการแว่นตาเพื่อพี่น้องสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ครั้งที่สี่ค่ะพร้อมด้วยภาคเอกชนและพันเอกณรงค์ตันติสิทธิพรรองผู้อำนวยการศูนย์ประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริจัดพิธีมอบแว่นสายตานะคะให้กับพี่น้องประชาชนที่ประสบปัญหาสายตาและการมองเห็นทางนี้โครงการแว่นตาเพื่อพี่น้องสามจังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยกอรมนภาคสี่ส่วนหน้าได้ทำบันทึกข้อตกลงนะคะกับบริษัทร่วมเจริญพัฒนาจำกัดหรือว่าห้างแว่นท็อปเจริญค่ะมีกำหนดระยะเวลาห้าปีก็คือตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ เพื่อให้บริการตรวจวัดสายตาประกอบแว่นแล้วก็มอบแว่นฟรีนะคะให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ปีละ สองพัน อันค่ะซึ่งถือเป็นโอกาสจัดกิจกรรมถวายเป็นพระราชกุศลเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชิรราชธิดาเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติ เจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก และยังได้คัดเลือกนะคะให้ศูนย์ปฏิบัติการอำเภอจะนะจังหวัดสงขลานั้นเป็นจุดศูนย์กลางบริการประชาชนที่ได้รับการคัดเลือกจากหน่วยในพื้นที่ สี่ อำเภอของจังหวัดสงขลาจำนวน ห้าร้อย คนซึ่งภายในงานค่ะยังจัดให้บริการตรวจสุขภาพเบื้องต้นพร้อมสั่งจ่ายยารักษาตามอาการแก่ประชาชนฟรีอีกด้วยจากเจ้าหน้าที่ทางการแพทย์ของศูนย์ประสานการแพทย์จังหวัดชายแดนภาคใต้ มีการจัดให้บริการตัดผมฟรีนะคะจากหน่วยเฉพาะกิจสงขลาเพื่อแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายเพื่อสร้างความสุขค่ะเติมพลังใจแก่ประชาชนที่เข้ารับบริการอีกด้วย ผู้บัญชาการศูนย์การกำลังสำรองนะคะพาพี่บัวขาวค่ะไปถ่ายทอดศิลปะแม่ไม้มวยไทยนะคะให้กับน้องๆทหารกองประจำการเพื่อเป็นการอนุรักษ์ศิลปะแม่ไม้มวยไทยของไทยค่ะ พลตรีนิรินทร์ ปุ่นโนทกผู้บัญชาการศูนย์การกำลังสำรองเป็นประธานเปิดโครงการคลินิกมวยไทยสสรณบริเวณสโมสรศูนย์การกำลังสำรองรวมด้วยร้อยโทสมบัติบัญชาเมฆหรือว่าพี่บัวขาวเนี่ยแหละค่ะว่าที่ร้อยโทธีรวัฒน์ยิ้วยิ้มแล้วก็ร้อยเอกประภาสมีหวังเป็นครูต้นแบบนะคะจากโรงเรียนในสิบฐานบกเป็นวิทยากรแล้วก็ถือเป็นแกนหลักในการขับเคลื่อนโครงการค่ะโดยมีจุดประสงค์เพื่อที่จะส่งเสริมกำลังพลของหน่วยรวมถึงฐานกองประจำการค่ะที่จะได้ร่วมกันอนุรักษ์ศิลปะการต่อสู้ป้องกันตัวในรูปแบบแม่ไม้มวยไทยแล้วก็ยังเป็นการพัฒนาเสริมสร้างบุคลากรของกองทัพบกให้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงอีกด้วยค่ะ ส่วนกองกำลังบูรพานะคะจัดกิจกรรมอาสาพัฒนาทำความสะอาดถนนเพื่อลดปริมาณฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ค่ะ พันเอกกิติประพิษไพศาลรองผู้บัญชาการกองกำลังบูรพานำกำลังพลจัดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาล้างทำความสะอาดถนนสุวรรณสอนบริเวณด่านตรวจกองกำลังบูรพาเพื่อที่จะลดปริมาณฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า และสร้างภูมิทัศน์ที่สวยงามนะคะให้กับผู้ที่สัญจรผ่านบริเวณด่านตรวจ โอกาสเดียวกันนี้รองผู้บัญชาการกองกำลังบูรพาค่ะยังได้นำกำลังพลร่วมเจริญพระพุทธมนต์และตั้งจิตภาวนาอธิษฐานเนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชิรราชธิดาด้วยความน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ค่ะ นาวาอากาศเอกอนุชาอาจวงศ์หัวหน้าสถานีวิทยุกระจายเสียง เก้าสามสี่ สำนักงานพัฒนาภาคหนึ่งหน่วยบัญชาการฐานพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทยจัดกำลังพลจิตอาสาพระราชทานของหน่วยร่วมบริจาคโลหิตในโครงการกองทัพไทยร้อยดวงใจสู้ภัยโควิดบริจาคโลหิตถวายเป็นพระราชกุศลเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา เจ็ดสิบสอง พรรษา ยี่สิบแปด กรกฎาคม ณ โรงพยาบาลอุทัยธานีโดยหน่วยนะคะได้เริ่มบริจาคโลหิตครั้งที่หนึ่งตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และสิ้นสุดโครงการในวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำหรับการบริจาคโลหิตในครั้งนี้เป็นครั้งที่สี่ค่ะจำนวน ยี่สิบ นาย ปริมาณโลหิตรวมทั้งสิ้น เจ็ดพันสองร้อย มิลลิลิตร และเป็นโลหิตสำรองเพื่อเตรียมพร้อมในช่วงเทศกาลปีใหม่ต่อไปพร้อมกันนี้หน่วยได้มอบน้ำดื่มกองบัญชาการกองทัพไทยให้กับโรงพยาบาลอุทัยธานีเพื่อใช้ในการแจกจ่ายให้กับผู้ที่เข้ามาบริจาคโลหิตทั้งนี้การปฏิบัติดังกล่าวเป็นไปตามนโยบายของรัฐบาลนโยบายของผู้บัญชาการทหารสูงสุดและนโยบายของผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการฐานพัฒนานั่นเองค่ะ ขณะที่หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ ห้าสี่ สำนักงานพัฒนาภาค ห้า หน่วยบัญชาการฐานพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทยได้จัดกำลังพลจิตอาสาพระราชทาน เก้าศูนย์สี่ และกำลังพลจิตอาสาพระราชทานของหน่วยร่วมกับศูนย์จิตอาสาพระราชทานอำเภอปราสาทส่วนราชการและประชาชนในพื้นที่จัดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาปรับปรุงภูมิทัศน์โดยร่วมกันปลูกต้นไม้ลอกผักตบชวาและหว่านเมล็ดบ่อเทืองในพื้นที่โคกหนองนาโมเดลบ้านตาเบาอำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์เนื่องในวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรวันชาติวันพ่อแห่งชาติและวันดินโลกเพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงประกอบพระราชกรณียกิจนานับประการเพื่อประโยชน์สุขแห่งปวงประสบกนิกรชาวไทยตลอดรัชสมัยทรงครองราชย์ตลอดมา วันนี้ในอดีต แปด ธันวาคมมาร่วมรำลึกถึงเหตุการณ์และเทิดทูนประวัติศาสตร์ที่สำคัญใน วี อาร์ Soldier ค่ะ วันนี้ในอดีต แปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม จอห์น เลนนอน อดีตสมาชิกวง The Beatles ถูกมาร์คเดวิด ชัมแมน ยิงด้วยอาวุธปืนได้รับบาดเจ็บสาหัสนอกอพาร์ตเมนต์ของเขาในนครนิวยอร์กสหรัฐอเมริกา ก่อนที่จะเสียชีวิตในเวลาต่อมา วันนี้ในอดีต แปด ธันวาคม สองพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดล พระอัฐมรามาธิบดินทร์ ประทับรถสามล้อเสด็จพระราชดำเนินมาทรงทอดพระเนตร และเปิดงานฉลองรัฐธรรมนูญ ณ สวนสรานรม วันนี้ในอดีต แปด ธันวาคม สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ กองทัพญี่ปุ่นยาตราทัพเข้าพระนคร ไทยก็ต้องประสบกับวิกฤตการณ์สงครามโลกครั้งที่สองอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ และในช่วงที่พระนครถูกทิ้งระเบิดอยู่ช่วงระยะหนึ่ง สมเด็จพระศรีสวรินทิรา บรมราชเทวี พระพันวษาอัยกาเจ้าประทับอยู่ที่วังสระประทุม และทรงหลบภัยชั้นล่างเพื่อความปลอดภัยจากการทิ้งระเบิด ก่อนเสด็จพระราชดำเนินไปประทับที่ศรีราชา ตามคำชวนของสมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพ ช่วงต่อไปติดตามข่าวในพระราชสำนักนะคะ หมดเวลาของรายการ วี อาร์ Soldier แล้ว ดิฉันโชติรสสมบูรณ์ต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ